สำหรับก่อนหน้านี้ที่ผมบอกไปว่าราคาทองคำจะขึ้นนะครับ ณ ขณะนี้ก็ขึ้นจริงเนาะ ขึ้นไปหลายบาทแล้ว ถามว่ามันจะขึ้นไปถึง สามหมื่นห้าพัน บาทไหมก็มีโอกาสขึ้นนะครับ เพราะว่าสันนิบาตอาหรับเนี่ยที่เขาหนุนหลังปาเลสไตน์เพื่อต่อต้านในส่วนของอิสราเอลเนี่ยก็ยังคงยังใช้วิธีการตอบโต้ไม่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไร แปลว่าณขณะนี้เนี่ยต้องให้กลุ่มสันนิบาตอาหรับเนี่ยที่เป็นผู้ที่ครองน้ำมันนะครับ หรือ supply ด้านพลังงานน้ำมันเนี่ยบอยคอตให้เต็มเหนียวไปก่อนเลย แปลว่าอะไร แปลว่าสถานการณ์ความรุนแรงทางด้านเศรษฐกิจ โดยเฉพาะราคาน้ำมันเนี่ยที่ส่งผลกระทบนะครับต่อ ยุโรปทั้งหมดเลยเนี่ยน่าจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ เมื่อส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจครับ ตลาดหลักทรัพย์ หรือเงินที่จะเอาไปไว้ในส่วนของการลงทุนฝั่งนั้นเนี่ยจะถูกย้ายมาอยู่ที่สินทรัพย์มั่นคง และสินทรัพย์มั่นคงที่มั่นคงที่สุดนั่นคือทองคำครับ แปลว่าน่าจะมีเงินเนี่ยไหลเข้าไปในกลุ่มทองคำเพิ่มเติมมากขึ้นครับ โอกาสที่จะแตะ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อ หนึ่ง บาทเนี่ยมีโอกาสสูงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ถือทองคำเอาไว้รอ สามหมื่นห้าพัน บาทก่อนนะครับ เราค่อยขายออก อย่างไรก็ตามครับ ต้องมาดูว่าในสถานการณ์ความไม่สงบครั้งนี้ แน่นอนครับว่าไม่ได้ส่อเขายืดเยื้อ มันยืดเยื้อแน่นอนครับ เพราะว่าสงครามครั้งนี้เนี่ยก็จะประกอบไปควบคู่กับสงครามรัสเซียและยูเครนที่ยังไม่ได้มีทีท่าว่าจะจบง่ายๆ แต่ว่าในฝั่งของรัสเซียกับยูเครนเนี่ยแน่นอนครับว่าสถานการณ์เนี่ยมันอยู่ตัวแล้ว แปลว่าฝ่ายที่สนับสนุนหรือหนุนเนี่ยมันก็ไม่ได้ลุกลามไปมากกว่านี้ ไม่เหมือนอิสราเอลกับปาเลสไตน์ณครั้งนี้นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับว่ากลุ่มฮิสบอลเลาะห์แล้วก็กลุ่มฮามาสเนี่ยเป็นสองกลุ่มแรก แต่แน่นอนครับยังมีกลุ่มไอซิสที่พร้อมมา และก็กลุ่มอื่นๆที่อยู่ในกลุ่มสันนิบาตอาหรับ ก็มีกลุ่มกองกำลังมากมายครับที่พร้อมจะมาลงแขกอิสราเอล